เพราะพวกเราคือราชาโจรสลัด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่ามันจะตกอะ
เหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอเล็กเด็กซ่านะครับ
ผมลุงบอยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่นครนายกกัน
ไป เออ นครนายกแต่เราเคยไปกันแล้ว
ใช่ ใช่ แต่ว่าเราจะไปกันอีก
ใช่
และเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาอเล็กไปเที่ยวกันเลย วันนี้เราพาอเล็กมาที่รถบ้านฮะ ที่นครนายก ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะครับ บรรยากาศดี แต่ไม่เย็นนะฮะ ตอนที่เราไปนี่อากาศร้อนมากทีเดียว ในห้องพักแอบเล็กไปนิดนึงนะฮะ เมื่อเทียบกับราคาของห้องนะครับ เก่ามากฮะ บางอย่างจับนี่ยุ่ยติดมือเลยนะฮะ ที่นี่ แล้วก็ไม่มีใครพนักงานหรืออะไรมาคอยช่วยเหลือเราเลยนะฮะ ให้กุญแจมาแล้วให้เรามาเผชิญโลกกันเอง เนี่ยนะฮะ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะฮะ แล้วก็มันมีอีกเยอะแยะที่ไม่ไม่ได้มีเขียนไว้นะฮะ ว่าคืออะไรอ่ะ ซึ่งเราก็ต้อง เดากันนะฮะ อันนี้ก็ยังโอเคนะฮะ เนี่ยประตูก็พังอีก โอ้ย แล้วหูน้ำมันเป็นสีฟ้าเนอะ อันนี้คือไม่ได้ปรับสีนะครับ เฮ้ยแล้วนี่อันนี้คืออเล็กบอกว่าสระน้ำอ่ะ แต่มันไม่ใช่นะ มันเหมือนบ่อบำบัดนะ น้ำเสียมากกว่า นี่นะครับโอ้วิว
ครับลุงบอยจริงๆแล้วมัน
เป็นไงครับ
จริงๆมันอาจจะเป็นที่ว่ายน้ำไง
หรอ
อืมแต่แต่มันแต่มันถูกทุบทิ้งไง
สมัยเมโสโปเตเมีย เขาใช้ตรงนี้ไว้อาบน้ำกัน ดื่มกินอย่างนี้ป่ะอเล็กคิดว่างั้นไหมครับ หรอไปขึ้นสะพานกันไหม
อ้าวทุกคนเปียกหมดเลยเหรอ
เออ เหมือนกันเพราะว่า โอ้โหเนี่ยเล็กแบบเดินมา โอ้โห สวยงาม ได้อเล็กมาโอ้ ที่นี่เราก็มีหลายอย่างนะหินนี่เขาเหมือนแบบสมัยก่อนเลยนะ จับมือไหม เราขึ้นไปดูข้างบนแล้วดูไถนาป่ะล่ะ ไปไปไป
ตรงนี้เราสามารถว่ายน้ำได้ด้วย
ใช่แต่ว่าข้างล่างเป็นปลาดุก
ตรงนี้เหมือนที่ถ่ายฟรีไฟเลย
เออ ครับไป
น้องตรงนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
เขาก็มากินข้าวที่นาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเขาชอบกินตอนเนี่ยเขาชอบกินเม็ดพืช
เพราะพวกเราคือราชาโจรสลัด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อย่ามันจะตกอ่ะ
เหรอ
แล้วกู ขาได้กงมาด้วย
ไปแล้วครับเล็กไปไหนต่อ ลงได้เปล่า ชัวร์เปล่า เฮ้ย แล้วทีนี้ก็คือจะเป็นสะพานวัดใจครับ
แล้วว่าจะมีเกมให้ด้วยเหรอ
ตอนแรกจะมีแต่ว่าสะพานแค่นี้มันไม่ต้องวัดใจแล้วไง เนี่ยมันเดินได้เลยอ่ะ มันไม่ต้องแบบขยโยกขยเยกอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะเราจะต้องใช้ความกล้าไง แต่เนี่ยไม่ต้องกล้าก็ได้
ว่าจะลงแบบ
อุ้ยมันจะมีเป็ดหนึ่งตัว เนี่ยตอนแรกลุงบอยนึกว่ามันจะโยกเงี้ยยืดยืดเนี่ยมันจะเลยความกล้าไงแต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องกล้ามันก็เดินได้ไงให้โห ให้โห ให้โหไม่ได้โหให้โห ให้โหไป ค่อยๆค่อยๆ นี่คือสะพานท้าใจครับ
แล้วลุงบอยจะตัวตามเล็กมาทำไมอ่ะ
ได้เหรอเล็กไปคนเดียวได้เหรอ
โอเคโอเค เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่แล้วก็เดินตามตามทางลาดนี่เดินนี่ดูซิว่าจะทรงตัวไปได้ป่ะนี่คือ challenge ไงครับ ก็ตกน้ำเดี๋ยวลุงบอยลงไปช่วยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยผายปอดเอาก็ได้ เหรอ Attenzione Bruno Attenzione Bruno Silenzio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  Bruno Bruno มา
อืมเป็นปลานี่ก็อร่อยนะครับ อะไรกับมือปัก
มีลิงมากินกล้วยค่ะ ลิงเออลิงมากินกล้วย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สวนลุงเล็กนะครับเราจะมาเล่นแพ
ครับผม
ใช่แพไหม
มาน้ำตกนะแต่มันเป็นร้านอาร้านข้าวอะไรสักอย่างอะเล็กลองพาไปดูหน่อย
สายน้ำตก
โอ้ อาจจะต้องแบบเดินเดินแบบว่าริมริมเนาะ
ใช่
เนี่ยริมริมตรงหินหินตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามานั่งมานั่งจ่อยกัน
อ๋อมีคนมาแล้ว
เหรอ
ไม่เอาอะไรกลัวเพนนี่ไว้อะ
ในท่อเหรอ
ก็เนี่ยมันสุดทางแล้วไม่ใช่เนี่ยมันสุดทางแล้วเนี่ย
สุดทางแล้วในต้นทางเลย เดี๋ยวถ้าเล็กไปตรงคนต้องใส่แมสนะ ตรงนี้สูดอากาศได้ และนั่นแหละฮะ ทริปนครนายก สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปลายปีที่แล้วนะครับผมก็สนุกสนานนะฮะ อเล็กชอบมากๆนะครับ แล้วก็เป็นทริปที่ดีอีกทริปหนึ่ง ที่ได้มอบให้กับหลาน สุดหล่อของเรานะฮะ อเล็กเด็กซ่า ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อเล็กเด็กซ่า แล้วก็ช่อง Butler Boy Tv หน่อยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้สวัสดี บ๊ายบาย